รสชาตินัวแล้วเพื่อนๆ พอใส่ผงนัวลงไปรสชาติก็เลยนัว ฟักก็สุกแล้วนะคะทุกอย่างสุกหมดแล้ว พร้อมเสิร์ฟ พร้อมทานได้แล้วค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ ก็จะมาทำเมนูแกงอ่อมหมูนะคะ ค่ะ วันนี้สำหรับแกงอ่อมหมูเราก็ไปดูวัตถุดิบที่เราต้องใช้ในวันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเนื้อหมูเนาะ นี่ไปดูเลยค่ะ สำหรับเนื้อหมูนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เนื้อหมูสวยๆสดๆเลยค่ะ แล้วก็มาผักนะคะ ก็มีกวางตุ้งผักกาดดอกนะคะ มีผักชีลาวนะคะ ใบอีตูก็คือใบแมงลักนั่นเองนะคะ แล้วก็มีหัวหอมตะไคร้กระเทียมพริกแห้งใบมะกรูด อันนี้เดี๋ยวเราจะไปโขลกเป็นเครื่องแกงเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้านัวนะคะ นี่นะคะ ปลาร้านัวแซ่บพี่ไม้ แล้วก็ผงนัว แล้วที่สำคัญก็คือวันนี้เราก็ต้องมีข้าวคั่วนะคะ นี่ ข้าวคั่วประมาณนี้เนาะค่ะ เราก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะแกงอ่อมหมูลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะค่ะ แต่ว่าแซ่บแน่นอนค่ะ ไปเลยค่ะ ไปชมวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาดูวิธีการทำเนาะ แกงอ่อมหมูนะคะ วันนี้เนาะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกเอาไว้ลงไป เราก็โขลกหยาบๆนะเพื่อนๆ ไม่ต้องโขลกให้ละเอียดอ่อน ผัดเครื่องแกงก่อน ผัดให้พอหอมเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปผัดด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ไป เดี๋ยวเราก็ คั่วจนเนื้อหมูสุก ได้ที่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไป ให้เป็นน้ำซุปนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปนะคะ นี่ รอให้ แกงเดือดเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักลงไป ค่ะเพื่อนๆตอนนี้น้ำแกงเราก็เดือดแล้วเนาะ ใส่ผักลงไปค่ะเพื่อนๆใส่ผักไป ก็ใส่ฟักไปก่อนเพราะว่าฟักสุกยาก กวางตุ้งดอกลงไปก่อน แบบนี้ เกลือลงไปหน่อย มีรสชาติเค็มนิดนึง เดี๋ยวนะ ประมาณนี้1 ช้อนชา ก็ตามด้วยข้าวคั่วนะเพื่อนๆใส่ข้าวคั่วลงไป ประมาณนี้ มันก็จะหอมหน่อยนะคะถ้าเราแกงอ่อมแล้วเราใส่ข้าวคั่วนะเพื่อนๆ รสชาตินัวแล้วเพื่อนๆ พอใส่ผงนัวลงไปรสชาติก็เลยนัว เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วก็ ให้ ฟักสุกนะคะอันนี้ฟักยังไม่สุก ค่ะเดี๋ยวเรารอสักครู่ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราพร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะ เราก็ใส่ผักชีลาวต้นหอมลงไปค่ะ นะคะ แกงอ่อมของเราวันนี้นะคะ นี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ ฟักก็สุกแล้วนะคะ ทุกอย่างสุกหมดแล้ว พร้อมเสิร์ฟ พร้อมทานได้แล้วค่ะอร่อยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงอ่อมหมูนะคะ วันนี้ก็จบแล้ว แล้วถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.